สวัสดีครับผม หนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับวิถีชนคนเฝ้าสวน ตอนนี้ก็อยู่บนป่ายางนะครับ หญ้ากระรอกเร็วจังอู้พี่น้อง นี่ขนาดตัดเต็นมาเลยครับ ภายในเดือนเดียวครับกินแล้วรกหลุมทุ่มมาเลย นะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตแหลงใต้นะครับผมเพราะว่ามีน้องๆ เอฟ ซี ว่าให้ล่วงนุ่มนะครับก็คือผมเนี่ยนะครับ ได้แหลงใต้มั่งจังวะ นะครับ ผมก็เลย ว่าเออเดี๋ยว แรงแรงแรงตายมั่งก็ได้นะครับผมตอนแรงตายที่ผมติดอ่างนะครับ มีต้นไม้อยู่ต้นนึงนะครับผมไม่ใช่ต้นไร่ต้นนะครับตรงเนี้ยบริเวณในโซนยางของผมเนี่ย มันเป็นใบไม้แปลก เป็นรูปทรงรูปหัวใจนะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นเลย สิบกว่าวันที่แล้วนะว่ามันมี ต้นไม้อยู่ตรงบริเวณย่อมนี้ นะครับเดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับเนี่ยให้เลยนะครับอยู่อยู่แก่ๆผมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราเรา ไปเลยกัน นะครับเป็นผมว่าช่วยดีนะครับถ้าใครที่ว่าชอบไม้แปลกนะครับเนี่ยเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมไม่เลย นี่เห็นไหมครับ ผมก็ไม่ใจรู้นี่ครับว่าตอนไหนเลยนะครับนะ นี่เห็นไหมครับนี่ ตอน ผมคิดว่าถ้าใหญ่วันนี้ก็คงจะใหญ่นะครับนี่จะสูงวันนี้ตะกี้นะครับ ตอนมันนะครับตอนมัน แต่ว่าใบมันนี่ครับเห็นไหมครับใบมัน ใบ เป็นรูปหัวใจเลยนะครับนี่ สวยผมว่าสวยดีนะครับผมไม่ไม่ ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนนะครับนี่ แต่ในส่วนยางผมมีเห็นไหมครับนี่ รูปหัวใจเลยห่าน ผมว่ามันแปลกดีนะครับ เดี๋ยวให้ไปไปเลยเนี่ยนะครับจะขึ้น รูปรูปหัวใจนะครับ นะครับ สำหรับใครที่ชอบไม้แปลกผมว่าอันนี้น่าสนนะครับน่าน่าสน นี่ครับ เห็นไหมครับสวยนี่ ช่วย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  ถ้าใครสนใจเดี๋ยว ผมมีเปาะไว้ให้นะครับเม่นมาเดี๋ยวผมเปาะไว้ให้ นะครับไล่ต้นมันยัง นี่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  นี่นะครับ ย่อมนี่มาครับย่อมนี้ มันจะขึ้นเป็นกลุ่มเนี่ยมีมีแต่ตรงนี้นะครับนะนะมีเฉพาะตรงนี้ นี่นะครับ ผมว่าถ้าขุดไปเซาะนะครับไปไปปลูกในทางผมว่าสวยแน่นอน นี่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  ถ้าใครที่ว่ารู้นะครับว่า ชื่อต้นไม้ได้นะครับเม่นใต้คลิปให้ผมกันนะครับผมนี่ ผมว่าไม่ไม่จะเคยเห็นนะครับเพิ่งเห็นเนี่ยว่ามันสวยนะครับ อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ถึงก็มีไม้ดอกนะครับไม้ดอกอันนี้ดอกมันสีขาวๆ ผมเพิ่งเห็นแต่เดียวนะครับ เป็นไม้ด่าง เป็นไม้ป่าเลยครับเนี่ย ดอกสีขาวๆเห็นไหมครับมันมันจะด่าง ใบใบลางก็ด่างนะครับ ใครที่ชอบไม้ด่างผมว่าอันนี้ก็แปลกๆดีนะครับแล้วก็เลยเก็บภาพมาให้ดู นะครับนี่นี่ ใบเลยดอกอะไรเลยก็เรียกดอกขาวๆขึ้น อยู่ตามในป่านะครับในต้นยางก็มีหมากนะครับผม นี่นี่ใครที่สนใจไม้แปลกนะครับผม มันมันผมว่า มันแปลกดีนะครับนี่สวยดีเห็นก็วิทย์กันจังตรงนี้นะครับนะ นี่ก็คือเฟิร์น ก็ถือว่าเป็นวัชพืชนะครับในสวนยางเวลาเราตัดหญ้าแล้วก็ต้อง ต้องตัดทุมนะครับนี่เห็นไหมครับสวยนี่ อันนี้เหมาะแก่การใช้ทางเพนะครับถ้าถ้าคนเดียวเขาเล่นเฟิร์นเล่นเลย นะครับผมก็ชอบนะนี่จัดส่วนชื้นช่วยแรง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้ดู อีกข้างนึง เนี่ยครับเป็นวัชพืชเพ่ ขึ้นในสวนยาง นะครับเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มบางทีนะครับ ก็ให้ดูนะให้ดูบรรยากาศในป่ายางบางทีต้นหญ้าแปลกๆนะครับเราก็ไม่จะรู้ ล็อกแล้วล็อกแล้วยางตัดหน้าทุ่งไปยังไม่เหลือนะ ยางมันแก่แล้ว ครับก็ นะครับอยากจะให้ดูเนี่ยนะครับว่าต้นไม้มันมีต้นไม้แปลกอยู่ผมก็เลย เก็บภาพมาให้ดูนะครับแรงตายแรงเป็นภาษาตายนะครับภาพ คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับ ทุกการติดตามแล้วก็ทุกคำติชม ก็ฝาก ช่องหนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยไว้ ด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบนะครับก็ให้ กำลังใจด้วยการกดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแรงเพชรทุกที่ตรงนี้นะครับผมต้องขออภัยด้วย นะครับก็วิธีของเรา คนในจวนนะครับคนความจวน นะครับเนี่ยนะครับใครสนใจเดี๋ยว เม้นมาว่าปันพลือนะครับผมจะใจทางเก็บไว้ให้นะครับเพื่อใครมาก็ จะได้ฝาก เป็นของฝากสำหรับผมนะครับใครที่มาเยี่ยม นะครับผมเดี๋ยวให้ดูสักนิดก่อนอีไปนะครับก่อนอีไปตัดยางไม่ได้ตี บรรยากาศบรรยากาศนะครับ นี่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 เห็นไหมครับช่วยผมว่าตาใส่ทางแต่มันนะครับเยกแต่มัน สวยงามเลยเห็นไหมครับเป็นรูปหัวใจ หัวใจเลยนะครับผม ก็แค่นี้นะครับนะขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกกำลังใจกับเจอกันไหมคลิปหน้า นะครับแรงตาย บางทีต้องแดงตายไปมั่งนะครับต้องขออภัย นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับผม